เพราะถ้าเราออกขึ้นทางด่วนทางนั้นมันก็จะเร็วไงมันชอบติดตรงนี้แหละ เสียดายผลไม้จัง
ถึงใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วย
<laughs>
ใจงามเพราะคนเป็นคนต้อง
อันยอง
เพราะอยากจะรวยก็เลย
วันนี้มากับเด็กอายุ14ห้ามบอกครูสิตานะ
ถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อนล้อก็เก่ง
<laughs>
อันนี้ทำไมต้องเอามากั้นเราล่ะ
หืม
กันสักนิดแล้วส่ง
อ่า
จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์
อ่ะ
วันนี้นะคะสามีชวนไปซ่าอีกแล้วค่ะ
หืม
ยังไม่ได้ปิดคอร์สสักที
อยากรวยแบบน้องมาขาย
ยังไม่ได้ปิด
ระวัง
ของ
คอร์สสักที
มือถือหน่อย
ออนไลน์
ระวังมือระวัง
ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์เขาขายกันทันที
ใช่เหรอ
กดไลค์กันหน่อยนะ F2 F4
อืม
สินค้าดีๆเข้ามา
ทักทายให้พี่เบิร์ดทักทายก่อน
ทักทายเหรอ
รีบเข้ามา
เออ
รีบเข้ามา
เดี๋ยวนะไม่มีชื่อ
อะไรนะพี่เบิร์ดเปิดก่อน
แชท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 รีบแชทรีบแชทเพราะมีโปรเติม
เปิดอย่างนั้นก็ได้
มีของใหม่ๆยังให้ถูกประเดิม
เงินหาง่ายค่ะ มหาเทพออนไลน์นะคะ
อยากได้
โดยคุณตาตั้งใจสอนพวกเราทุกคน
เข้ามาแชท
อันนี้ตัวเองไลฟ์ที่ไหนคะ
แช
หน้าเฟซ
น่าจะหน้าเฟซนะคะ
วันนี้ มีของมาแทนคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยาก
อ่ะมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
สวัสดีคุณวิภาวัน สวัสดีคุณปุกกี้สวัสดีคุณชุติยาสวัสดีคุณณัฐกฤษ สวัสดีครูอ๋อยค่ะสวัสดีคุณรัตนาสวัสดีคุณเจพี พรพิมลสวัสดีคุณครูอ้อนพี่เพร์ลหล่อมากหน้าเด็ดสุดๆพูดดีมากเพิ่มไปเลย550ไมล์ สวัสดีโค้ชโก้จางจ้าสวัสดีครูอ๋อยสวัสดีคุณชาไทยสวัสดีคุณพรประภานะสวัสดีคุณหานวัฒน์สวัสดีคุณดลดาดลชา
ของมาแท
สวัสดีคุณเรสวัสดีโค้ชหนึ่งจ้า
น เป็นของชำรี
สวัสด มาดามหนิงสวัสดีคุณนิกมลสวัสดีคุณวริษฐาสวัสดีคุณคำกลูสวัสดีคุณก้อยสวัสดีคุณนพชนกสวัสดีคุณกมลวันสวัสดีคุณสาธิ
วยถ้าใครอยาก หอมแก้ม สวย
มือถือเต็มหน้าเลยคุณ
ตา มือถือเต็มหน้าเลยเหรอ
ทำไมถึงคุณ
แสดงว่าหน้าเราต้องเล็กลงแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ทำไมคุณตาไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะ <laughs> เล็กลงจริงๆอย่างนี้สิ <laughs> สวัสดีคุณเดี๋ยวนะสวัสดีคุณสาธิตานะสวัสดีคุณกมลวันค่ะสวัสดีคุณนพชนก สวัสดีบอสฟูพรธิดาสวัสดีคุณวรรณศิลป์สวัสดีโค้ชนุ่นจาสวัสดีคุณประทุมวันสวัสดีครูชมพู่สวัสดีคุณพึ่งสวัสดีคุณอ่านไม่ออกอ่ะ เป็นภาษาต่างประเทศสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีทุกคนเลยพูดไม่ทันแล้วสวัสดีครูดอกพุธ สวัสดีคุณตารารัตน์สวัสดีโค้ชใจจ๋าจาสวัสดีโค้ชสาริสาสวัสดีโค้ชกิ่งแก้วสวัสดีคุณพรพิมลสวัสดีคุณรินยาพัฒน์สวัสดีคุณเอ็มออน สวัสดีคุณเดอะซันครูดอกพุธบอกว่าแม่สวยมากค่ะ เฮ้ยต้องห้ามบอกครูสิตานะวันนี้เรามากับเด็กอายุ14แอบมากับกิ๊กเนี่ย ทุกคนเงียบไว้ <laughs> ฮะ
ปากหวานนะคะ
ปากหวานเหรอเอ้ยรู้ได้ไงว่าหวานเคยลองชิมแล้วเหรอ
ไม่เคย
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้มาในหัวข้อนะคะเงินหาง่ายนะคะกับมหาเทพออนไลน์โดยคุณสิตานะคะ
เออ
โอเควันนี้เงินหาง่ายจริงๆเนาะ
อ่ะเงินหาง่ายจริง
เงินหาง่ายจริงๆค่ะเราตอนนี้โห ทุกคนค่ะที่อยู่ในคลับเศรษฐีอะค่ะรบกวนช่วยพิมพ์ story คุณนิดนึงค่ะเราไม่สามารถจำคุณได้แล้วตอนนี้
ๆอ่า
ผู้นำหลักแสนชนกันตายนะคะว่าคุณมีอดีตเป็นใครมาก่อนแล้วคุณมาเจอเราแล้วอ่ะคุณร่ำรวยขึ้นได้อย่างไรเนาะเดี๋ยวนะมันจะสั่นๆนิดนึงนะลูกเพราะเอิญอยู่ในรถเนาะ
อืมเขาถือให้ไหม อืมอืมใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไป
เราก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ห้ามบอกห้ามบอก
วันนี้เราจะ ฮะ เอ้ยไม่เราจะบอกว่าเราจะไปซื้อนี่มาแปะข้างๆรถแล้วจะได้ไม่ต้องถือ <laughs>
โอเคอ่ะ
อืม
เมื่อกี้บอกว่าผู้นำหลักแสนค่อนข้างเยอะมากนะคะกับ
อืม
คนที่ทำงานร่วมกันกับเราแล้วก็รับเงินกันเยอะนะทั้งคนขายปลีก
อ่า อ่า
ทั้งคน สร้างทีมขยายทีม
อืม
เนาะแล้ววันนี้เราก็ได้ประชุม ในของ Super VIP
อือหือ
นะคะเรื่องการแบบจับเงินแสนจับเงินล้านแบบง่ายๆสบายๆ
อ่า
วันนี้อยากให้พี่เพอให้ไอเดียนิดนึง
แว่นมันสะท้อนอ่ะ อ่า
ให้ไอเดียนิดนึงเรื่อง การหาเงินง่าย
เรื่องการหาเงินง่าย
วันนี้ ในสายของเหตุผลเมื่อมาเจอสายของกฎจักรวาลเนี่ย
อืม
คุณเห็นข้อดีข้อแตกต่างที่คนที่ทำงานกับคุณสิตาเนี่ยหาเงินง่ายได้อย่างชัดเจนเลย
อืม อ่าใช่
คุณว่าจริงไหม
จริง
จริง จริงๆของจริงๆเลย
จริงๆของจริง
คนที่ทำงานกับคุณสิตาค่ะไม่มีใครที่หาเงินไม่ได้เลยนะคะ
อืม ใช่คือบางทีเนี่ย คือนึกออกไหมว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะคือการที่คุณอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มันเป็นในทิศทางเดียวกับที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการอะนึกออกไหมเช่นถ้าเกิดสมมติคุณต้องการประสบความสำเร็จ
สนามแม่เหล็กอ่ะ ก็คือต้นแบบที่เราอยากจะสำเร็จเหมือนเขานั่นแหละ
ใช่เพราะว่านึกออกไหมว่าคนเราอ่ะมักจะเหมือนกับ คืออย่างที่เราพูดประจำเนาะคนเรามักจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมออยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดสมมติคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่พูดว่าโอ๊ยขายไม่ดีเลยเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นคุณก็จะขายไม่ดีไปกับเขานั่นแหละคุณก็จะเหี่ยวไปกับเขาเพราะว่าคุณจะมองเห็นและมองหาได้แค่ความว่าโอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราต้องกลัวเราต้องกลัวการลงทุนเราต้องกลัวการลงมือทำเราต้องอยู่นิ่งๆ
ใครไม่ดี
อยู่ใน safe zone ของเราไว้ก่อนแล้วเราก็จะไม่ทำอะไรแล้วเราก็จะเดสมอลเล่
คือยิ่งวิกฤตอย่างนี้ยิ่งต้องทำเลยนะคะเพราะว่าสวัสดิการต่างๆทุกสิ่ง everything เนาะ
อืม ใช่ ใช่คือนึกว่าคุณยิ่งกลัวคุณยิ่งตายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สมมติว่าทำงานประจำอยู่เนาะแล้วในสภาวะแบบเนี้ยกับโลกที่มันไปข้างหน้าอยู่แบบเนี้ยโลกที่มันไปข้างหน้าคืออะไร
แล้วมันเร็วด้วยนะ
ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่ามองถ้าวันนี้คุณมองในมุมของเจ้าของธุรกิจนะอย่างเช่นเธอเป็นก็เป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหม เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย เขาสิ่งที่เขาจะมองณตอนนี้แล้วเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือเมื่อมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้น แน่นอนว่าการที่ถ้าเกิดวันนี้โดยเฉพาะเป็นโรงงานหรืออะไรก็ตามที่จ้างคนเยอะๆมีคนเยอะๆอย่างเงี้ย คือเขาจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ย
โรงงานก็ไปต่อไม่ได้
ใช่โรงงานไปต่อไม่ได้เขาต้อง lay off พนักงานออกและบางโรงงานบอกว่าเฮ้ยฉันจะรับพนักงานของฉันฉันจะกุมพนักงานของฉันไว้จนกว่าสถานการณ์นี้จะผ่านไป คำถามคือเฮ้ยถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ปิดอ่ะแล้วคุณ
ขาดทุนย่อยยับเลย
คุมพนักงานทุกคนเอาไว้คุณจ่ายทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆคือหลักแสนถูกไหม ความหมายคือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยเราจะหาหุ่นยนต์เราจะหาบางอย่างที่เข้ามาทำงานแทนคนได้เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการมาทำงานอยู่ละใช้หุ่นยนต์แทนเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีหุ่นยนต์ที่เฮ้ยทอดไข่ดาวได้แล้วเนาะ
ใช่หุ่นยนต์ชงกาแฟ
เอออยากกิน ใช่อยากกินสุกอยากกินทอดไข่ดาวแบบเฮ้ยแบบสุกเลยหรือว่าอยากได้ไข่ดาวแบบเฮ้ยดิบๆหรือว่าแบบกลางๆเงี้ยเขาสามารถทำได้หมดละหรือการชงกาแฟการชงเครื่องดื่มการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยหุ่นยนต์เริ่มทำได้ละเมื่อก่อนจะ
หุ่นยนต์ทอดไข่ดาว โต้ตอบแทนมนุษย์หรือว่าการแบบแล้วค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างแม่นยำด้วยนะการบรรจุ
ใช่ ใช้ ใช่ การใช้แชทบอทพวกนี้อืมใช่ซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำแล้วคือคุณต้องมองอย่างเงี้ยว่าคุณทำงานได้คุ้มค่าเงินกับที่บริษัทจ้างคุณไหมถ้าคุณทำเงินเขาเรียกว่าคุณทำงานมูลค่าได้มากกว่าเงินเดือนของคุณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังอยู่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานได้เท่าหรือน้อยกว่า มูลค่าที่คุณสร้างให้บริษัทอะ คุณเตรียมตัวได้เลย ว่าวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา
ที่ออกไปจากบริษัท
<laughs> เออใช่ใช่ที่เราจะได้ออกจากบริษัทนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยหมายความว่า ถ้า คุณยิ่งกลัวอะในสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วไม่หาอะไรบางอย่างที่มันเป็น
เพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นธุรกิจของคุณที่คุณสามารถสร้างรายได้เสริมและวันหนึ่งมันจะเป็นรายได้หลักของคุณเนี่ย คุณก็จะแทบจะไม่เขาเรียกว่าไม่มีแผนสำรองเลยอะให้ชีวิตนึกออกไหม
อืม
เกิดคุณลองคิดไหมถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเกิดคุณโดนไล่ออกขึ้นมาหรือว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย ชีวิตคุณจะอยู่ได้หรือยังณตอนนี้ ครอบครัวของคุณจะอยู่ได้หรือยังณตอนนี้
อะไรรถยังเปลี่ยนแต่อะไรชีวิตไม่คิดจะ
อืม
โอ้โหมีแบบสำรองไว้หน่อยนะคะนึกออกไหม
ใช่ ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือการคำถามคือเฮ้ย ไม่ว่าเราจะมองหาอะไรเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้นเสมอๆแหละถ้าวันเนี้ยสิ่งสำคัญคือสนามแม่เหล็กคุณอยู่กับคนที่เขามีพลังงานบวกที่จะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่มันคือการไปข้างหน้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมีการก้าวไปข้างหน้าย่อมดีกว่าการที่อยู่กับที่หรือถอยหลังอยู่แล้วเพราะการอยู่กับที่เนี่ยแน่นอนมันถอยหลังลงอัตโนมัติ
อืม
ดังนั้นเนี่ย คือ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่เขาบอกว่าเงินหาง่ายนั่นหมายความว่าเงินก็หาง่ายจริง
อืม
คุณก็จะมองเห็นเองว่าเฮ้ยมันหาง่ายคุณก็จะไปมองเองว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำยังไงเขาทำอะไรกันทำไมเขาหาเงินง่ายจัง
คุณจะหาวิธีการเองถ้าเกิดคุณเชื่อมันแบบนั้นก่อนหรือว่าคุณมีอย่างน้อยคุณมีความอยากขึ้นมาก่อนอะอยากไม่พอรับผิดชอบความอยากด้วยกันหาวิธีการว่าเขาทำอย่างไร
คุณก็จะหาเงินง่ายได้แบบเขา ใช่ ใช่ ใช่สิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่ความเชื่อเลยนึกออกปะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ว่าคุณจะหาวิธีการมา108
อืม
1,900ยังไงแต่ประเด็นคือถ้าวิธีการ108 1,900นั้นอ่ะไร้ซึ่งความเชื่อว่าคุณสามารถที่จะว่าเงินมันหาง่ายอ่ะคุณก็จะไม่กล้าที่จะลงมือทำไงดังนั้นคุณมีวิธีการ108 1,900มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
อืม
สิ่งสำคัญคือคุณมีความเชื่อแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีความเชื่อปุ๊บแล้วคุณอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มันไม่ถูกต้องอ่ะเหมือนคุณโอ้ยฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าเงินหาง่ายแต่คุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่บอกว่าบ่นเรื่องเศรษฐกิจแย่ทุกวันทุกคืนคนไปอยู่ในกลุ่มคนที่บอกว่าอุ้ยทำตอนนี้ยอดไม่ดีเลยขายไม่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวนึกออกไหมว่าคุณก็จะซึมซับมาโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัวได้วยซ้ำ
อืม
นึกออกไหมเพราะว่าคุณเคยเหมือนกับ ให้มองภาพง่ายๆอย่างเงี้ยเหมือนเวลาที่เราบอกว่าเราไม่อยากไม่สบายอ่ะ แต่เราเข้าไปอยู่ในดงคนที่กำลังไอและจามคุณคิดว่าคุณเอามือปิดแค่ไหนในจมูกของคุณเนี่ยว่าฉันไม่อยากติดหวัดฉันไม่อยากติดหวัดคุณคิดว่าคุณจะเป็นหวัดไหม ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในดงแบบนั้นอ่ะยังไงก็ตามคุณจะต้องติดหวัดแน่นอน100%แม้ว่าคุณเอามือปิดเอาแมสปิดไว้แค่ไหน ถูกป่ะดังนั้นจะดีกว่าถ้าวันเนี้ยคุณถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคุณก็อย่าไปฟังคนที่พูดว่า เศรษฐกิจไม่ดีอุ้ยเงินหายากนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันมีแต่ทำให้
คน มันมีคนที่เขาเชื่อว่าเงินหาง่ายได้เพราะไอ้การฟังแบบนั้นมันทำให้คุณถอยหลังและหรือไม่อย่างมากคุณก็ขาดทุนโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยแล้วเวลามันก็หมดไป
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่คำถามคือเฮ้ยประโยชน์ของการฟังว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วขายของไม่ได้เลยประโยชน์ของมันคืออะไรคุณหาเจอไหม ประโยชน์ของมันคือ
ประโยชน์ของมันคือทำให้คุณ save และระวังตัวประหยัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอแล้วแต่ไม่หาเพิ่มอะนะ
อืม ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วการ save ประหยัดและไม่หาเพิ่มมันคือทางที่คุณอยู่เฉยๆมันก็ถอยหลังแล้วอะ
อืม
นึกออกไหม
มันเป็นการประมาทของชีวิตไปนิดหนึ่งครูคิดว่านะในเมื่อเรายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่เรายังมีพลังอยู่ทำไมเราไม่ทำอย่างอื่น
อืม ใช่คุณจริงๆแล้ว จริงๆแล้วคุณสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ได้หรือบางคนแบบไปยึดติดว่าเฮ้ยการทำธุรกิจเนี่ยการจะมีธุรกิจได้เนี่ยมันจะต้องโอ้โหลงทุนเป็นหลักล้านนะเราจะต้องซื้อของมาสต็อกเยอะๆนะคุณถึงจะประสบความสำเร็จเราถึงจะสามารถที่จะสร้างเงินเป็นแสนเป็นล้านได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อเองไง
ออนไลน์ อืม
แต่คุณเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำธุรกิจออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะจริงๆแล้ว pre-order ก็ได้หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติคุณลงทุนเนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนขนาดหลักล้านคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้
แล้วทำไมคุณไม่เข้าทางด่วนคะคุณดอกฟ้า
นึกออกไหม
อ๋อคุณตรงไปทางด่วนนู้นเหรอ
อ่าฮะ เออดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อของคุณล้วนๆเลย คุณเชื่อแบบไหน ความคิดของคุณมันก็ การเป็นของคุณมันก็จะไปได้แค่นั้น คุณเชื่อว่าเฮ้ย คุณเชื่อว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราจะต้อง safe zone นะ แต่คุณไม่เริ่มต้นทำอะไรเลย เพราะคุณคิดว่าธุรกิจมันต้องลงทุนเป็นหลักล้าน ถึงจะสามารถเริ่มต้นทำได้ นั่นคือการกำหนดกรอบความเชื่อของคุณแล้วไง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ในการทำธุรกิจคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นหลักล้านก็ได้ คุณสามารถใช้ pre-order คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทก็มีนึกออกไหมคุณก็สามารถเริ่มต้นได้ละ
หรือบางคนมองว่าธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจที่เฮ้ยดูไม่ดีว่ะเดี๋ยวฉันถือค่ะ
อืม อ่ะ
ดูไม่ดีว่ะเป็นธุรกิจที่มันยังดูแบบว่า ดูไม่มั่นคงเท่าไหร่ครูบอกว่าเฮ้ยในคำว่ามั่นคงของคุณคืออะไรหรอคำว่ามั่นคงของคุณคือมีเงินไปเรื่อยๆทุกเดือนเดือนละ10,000
อืม
20,000เงินเก็บเดือนละ10,000 20,000อันนี้คือมั่นคงแล้วใช่เปล่า แล้วค่าครองชีพใน อนาคตล่ะเงินภาวะเงินที่มัน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นล่ะเราทำอะไรกับชีวิตโอเคอยู่กันแบบพอเพียงได้ค่ะถ้าวันนี้คุณได้เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วมันอยู่แบบพอเพียงไม่มีปัญหาค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าวันนี้เรามีเรี่ยวมีแรงอยู่แล้วมันมีคนเขาลุกขึ้นมาร่ำรวยโดยเฉพาะคนไทยนะคะ โอ้โหเด็กไทยยุคใหม่รวยจากการค้าขายออนไลน์เยอะมาก คุณยังมานั่งแบบว่าแคร์กรอบแคร์เปลือกอีกนี่จบเลยนะฮะจบเลยนะฮะบางคนเนี่ยขายของออนไลน์วันหนึ่งนะคะสามารถขายได้ยอดวันละเป็นล้าน
อืม ใช่บางคนกลัวไงบางคนกลัวว่าเอ้ยแบบพอฉันเริ่มออกมาไลฟ์สดพอฉันเริ่มขายของปุ๊บเนี่ยแล้วเพื่อนฉันที่อยู่ใน Facebook จะรับไม่ได้ที่ฉันออกมาขายของจะเลิกคบเราอะไรอย่างเงี้ย
เลิกคบยอดไลค์หายโอแคร์พวกนั้นรวยไหมคะน่ะ แคร์อะไรแคร์แบบนั้นแล้ว
อืม
ชีวิตพ่อแม่รอดไหมหรือว่าเรารอดหรือยัง
ใช่ อืมจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณจะเลือกมีเพื่อน ถ้าเกิดให้เพื่อนเลือกนะระหว่างมีเพื่อนเป็นพันคนเลย ที่สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกว่าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดมาแล้วเขาเลิกเป็นเพื่อนเราทั้งหมดกับการที่วันนี้คุณมีเพื่อนแค่สองสามคนน่ะแต่วันหนึ่งไม่ว่าเราจะเป็นอะไรไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเขายังรักเราอยู่และเขายังเป็นเพื่อนเราอยู่และคอยช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องที่เราต้องการจะเป็นน่ะ เธอเลือกมีเพื่อนสองสามคนดีกว่านะ อืมคุณภาพดีกว่าจำนวนมากมายนึกออกปะ
คุณภาพดีกว่าปริมาณ
คุณภาพดีกว่าปริมาณเพราะถ้าเกิดคุณมีมาก แล้ววันหนึ่งคุณออกมาไลฟ์ปุ๊บแล้วเขาจะบอกว่าอุ้ยฉันเลิกเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเพราะเธอไปขายของออนไลน์ฉันเลิกเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเพราะว่าเธอ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเพราะว่าฉันไม่อยากมีเพื่อนที่ขายของออนไลน์แล้วเกิดวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วเขากลับมายืมเงินอย่างเงี้ย คุณอยากมีเพื่อนแบบนั้นเหรอ
อืม
คุณเลือกคุณภาพดีกว่าคุณเลือกเพื่อนที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็
อืม
ยังเป็นเพื่อนกับคุณเสมอตลอดเวลาดีกว่า
อืม
อือ
อ่ะทริควันนี้นะคะที่ครูจะมาให้เนี่ยเมื่อกี้พี่เพิร์ให้ในส่วนของวิธีคิดไปนะคะว่าการที่คุณจะเข้าสนามแม่เหล็กนะคะหรือการที่คุณรู้ว่าเฮ้ยวันนี้โลกมันเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยน
อือ
คุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเนาะแล้วทำไมเงินมันถึงหาง่ายครูบอกอย่างที่ครูบอกค่ะเงินมันอยู่กลางอากาศเลยตอนนี้ถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียทุกช่องทางอ่ะ
อืม อืม
มันมีคนสนใจในสิ่งที่เราทำหมดแหละค่ะ แต่สิ่งที่เราสนใจ หรือคนอื่นเขาสนใจนั้นเราสามารถตอบโจทย์เขาได้หรือเปล่าวันนี้ถ้าเรารู้เยอะอะค่ะ เขาถามอะไรมาเราตอบได้หมดเงินเข้าคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณรู้น้อยคุณจะตอบอะไรให้มันดูยากไปหมดเขาก็จะสับสนกับคุณเขาก็จะไม่ทำกับคุณ
เออใช่ จริงจริงจริง
เออ
อืมคือ
การที่เราจะพูดง่ายหรือพูดยากมันขึ้นอยู่กับเรารู้มากหรือรู้น้อย
ใช่เรารู้จริงหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เขาถามไดโว่มึงไปบอกไดโว่เอาไว้กินอย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่าครีมบำรุงบอกเอาไว้กิน
<laughs> ใช่
นึกออกป่ะคือแบบ
อืม อืม
คนละเรื่องคนละราวเลย
ใช่เราต้องดูตัวเราเนาะเราต้องดูตัวเราเราอยากได้คือเขาบอกว่าเพชรย่อมดึงดูดเพชรไม่ดึงดูดถ่านนึกออกไหมถ้าวันนี้คุณเป็นถ่านคนก็ดึงดูดได้ถ่านแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเพชรคุณก็ดึงดูดได้เพชรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ้ยคุณอยากได้ทีมงานที่โอ้เป็นเพชรเจิดจรัส
ใช่
ก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องเป็นเพชรก่อนเป็นเพชรยังไงอ่ะคุณก็ต้อง
ใช่
แน่นอนอ่ะว่าขนาดคุณอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวของคุณเองอ่ะคุณอยากจะเลือกคนที่นำพาคุณไปประสบความสำเร็จได้เลย นึกออกไหมดังนั้นอ่ะมันแน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะสร้างทีมสักคนหนึ่งคุณอยากจะ
อืม
มีทีมของคุณสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องอยากเลือกผู้นำคนไหนที่สามารถนำพาเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้อ่ะประเด็นคือแล้วคุณรู้จริงในสิ่งที่คุณทำหรือยัง
ใช่ ใช่
อืมคุณไหม
บางคนงูรู้งูงูปลาปลาให้ดูคลิปไม่ดูให้ศึกษาข้อมูลไม่ศึกษาเดี๋ยวส่งคลิปพี่เพร์ลไปพูดระบบแต่คุณยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะเขาทำต่ออันเนี้ยคุณเพร์ลหมายความว่าไงฮะอะไรหรอก็ไปตั้งใจฟังคลิปอีกทีดิเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ใช่
รู้แบบหยาบๆอ่ะ โอ้ยดูคลิปแล้ว Billionaire Academy เขาขายกันได้เป็นล้านทำไมกูดูแล้วกูดูจบแล้วเนี่ยไม่เห็นได้เลย
อืม
มันต่างกันนะฮะ ฟังแล้ว
อืม
ทำหรือเปล่า
อืม
ฟังแล้วเข้าใจแล้วทำฟังแล้วทำโดยที่ปราศจากความเข้าใจ ทำแล้วไม่เข้าใจแต่ก็สักทำไปอย่างนั้นมันคนรับผลลัพธ์หมดเลยนะคะ
อืม
ดังนั้นวันนี้เงินจะหาง่ายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเราเป็นมืออาชีพในสิ่งที่เราทำจริงหรือเปล่า
อ่า
มืออาชีพ เขาจะทำทุกอย่างให้มันดูง่ายขึ้นเช่นคุณอยากเก่งกอล์ฟคุณต้องยอมรับว่าคุณต้องซ้อมกอล์ฟมากกว่าคนอื่นค่ะ
อืม
และคุณต้องมีพลังบวกในการตีกอล์ฟคุณต้องไม่ย่อท้อคุณอาจจะต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่นนอนดึกกว่าคนอื่นค่ะเพื่อคุณจะฝึกฝนตัวเอง
เออ ใช่
ถูกไหมเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วเพราะคุณอยากเอามืออาชีพแต่ถ้าคุณทำมือสมัครเล่นวันนี้กูอยากนอนกูก็นอนกูอยากกินกูก็กินกูไม่อยากทำกูก็ไม่ทำ
อือหือ อืม อืม
อันนั้นก็คือทำเล่นๆนะ
เออ
ก็ได้ผลลัพธ์เล่นๆ
ใช่
ทำจริงๆก็ได้ผลลัพธ์จริงๆ
อืม คุณจะขายของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าการที่คุณจะขายมันได้อะคุณก็ต้องรู้ก่อนอะนึกออกไหมอย่างเช่นวันนี้คุณมาทำระบบถูกไหมเฮ้ยระบบมันมีข้อดีมากเลย แล้ววันนี้คุณรู้จริงๆหรือยังว่าเฮ้ยระบบมันมีข้อดียังไงบ้าง
อืม
มันมีระบบมันทำให้ชีวิตของคนที่จะเข้ามาเนี่ยดีขึ้นกว่าการขายของปกติ กว่าการ ทำธุรกิจอื่นๆยังไงบ้างคุณรู้ยัง
อืม ไม่ศึกษาเลยแล้วก็บอกว่าไม่มีใครอธิบายไม่ใช่ หรอกค่ะถ้าคุณอยากจะทำบางอย่างเนี่ยอย่างระบบ TSW อะค่ะคนจับเงินแสนเงินล้านกันชนกันตายค่ะ
อืม อืม
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินจริงๆคุณจะขวนขวายค่ะโดยไม่ต้องรอใคร อ้าปากเป็นลูกนกเหรอคะ รอแม่นกมาป้อนไม่ค่ะ
อืม
วันที่คุณสิตาประสบความสำเร็จกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะไม่เคยนอนรอใครมาป้อนค่ะและไม่โทษด้วยค่ะพ่อทีมแม่ทีมไม่โทษค่ะถ้าจะมีคนคนหนึ่งต้องรับผิดชอบชีวิตเราคือเราเองเว้ย
อืม อืม
คนสำเร็จเขามีเยอะแยะไปตามเรียนไปตามดูสิจ๊ะ
ไม่ต้อง ใช่ ใช่คุณไม่ต้องไปหาเหตุผลที่ทำให้ตัวเองไม่สำเร็จอะเข้าใจไหมอืม
ใช่อย่าไปงัดเอาเหตุผลว่าโอ๊ยกูอยู่ทีมนี้ไม่ดีเลยอะ
ใช่ใช่ไปอุ้ยเพราะว่าแม่ทีมไม่ช่วยเราเพราะว่าคนนู้นคนนี้ไม่ช่วยเราเพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ช่วยเราเราก็เลย
เขาไม่บอกอะไรเราเลย
เออก็เราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จซึ่ง
ไม่ใช่
ในความเป็นจริงเนี่ยคุณแค่ login เข้าไปในระบบปุ๊บจริงๆแล้วเพอแทบจะมีสอนทุกสิ่งทุกอย่างข้างในเรียบร้อยละระบบคอร์สต่างๆครูสิตาก็สอนทุกอย่างเรียบร้อยละคุณสามารถที่จะเข้าไปเปิดเข้าไปดูได้
Learning by doing ค่ะ คุณต้องเรียนรู้ไปแล้วทำไปค่ะ
ใช่ อือหือ
คุณอยากจะหาเงินง่ายคุณอยู่ในดงของคนหาเงินง่ายถ้าไปเขารวยงงในดงเงินกับคุณตาทำไมกูยืนงง
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ไม่รวยเลยแถมงงอีกต่างหาก
อืม
เพราะ
ใช่
คุณมีอุปนิสัยแบบนี้หรือเปล่า คุณเป็นลูกนกอยู่เปล่า ลูกนกที่ไม่พร้อมบินสักทีอะรอแม่นกมาป้อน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 
ใช่เรา ใช่ ใช่เราต้องดึงสติของตัวเราเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เพอพูดได้เพราะว่าเพอเคยเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับ เมื่อก่อนนะตอนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะเพอเคยเป็นคนหนึ่งที่มักจะเหมือนกับโทษสิ่งอื่นตลอดเวลาอะโดยที่เหมือนกับเราไม่ได้ดึงสติแล้วเฮ้ย
เข้าปั๊มก่อนนะลูก
คือบางทีอะเราโทษนู่นโทษนี่ว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าแม่ทีมไม่บอกเราเป็นเพราะว่าคนนู้นคนนี้ไม่สอนเราเป็นเพราะว่าเนี่ยทีมเนี้ยเขาดูไม่พราวแล้วเรามาอยู่ทีมนี้เว้ย
ลูกปั๊มนะลูก
เราเลือกทีมผิดว่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นความรู้สึกดีถูกไหมว่าเฮ้ยความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ฉันนะความผิดที่แบบมันเป็นความผิดของคนอื่นที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราได้ความเห็นอกเห็นใจจากชาวบ้านชาวช่องก็จริงแต่เราจะไม่ประสบความสำเร็จได้เลยนึกออกปะถ้าเราไม่เอาทุกอย่างมาอยู่ในกุมมือของเราเองอะเพราะตอนนี้เท่ากับว่าเราเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำอะ
E20 ค่ะ
นึกออกไหมถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำเราไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย
อืม
สิ่งสำคัญคือเรากุมทุกอย่างมาอยู่ในมือของเราเองแล้วเราควบคุมเรา ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราเองเราสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงแม้
E20 อยู่ฝั่งนี้นะ
ไม่มีปัจจัยอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ทีมจะเป็นยังไงไม่ว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นจะสอนเราหรือเปล่าแต่เราสามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราได้ดึงสติขึ้นมาแล้วรับผิดชอบทุกการกระทำที่เกิดขึ้นรับผิดชอบทุกผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราและลงมือทำให้มันสำเร็จซะ
ใช่ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเบสิกอะมันเป็นพื้นฐานง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ว่า
อืม อืม
ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ คนที่ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบและหาเงินนั้นคือเรา
ใช่ อืม
และเราต้องเปลี่ยนอะไรก่อน ไม่ใช่เปลี่ยนการลงมือทำค่ะอ้าวคุณไม่เติมน้ำมันเหรอคะ
อืม
เออ งงกับเจ๊
เออไม่ต้องไปแคร์สายตาชาวบ้านชาวช่องว่าอุ้ยเขาจะมองว่าเราไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้ เพราะอะไรคือไม่ต้องไปเรียกร้องหาความเห็นใจจากใครทั้งนั้นเพราะว่า เพอก็เคยเป็นนะนึกออกปะว่าเฮ้ยเราอยากจะเหมือนกับ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเห่ยอ่ะเราก็เลยไปโทษคนอื่นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นรับผิดชอบผลลัพธ์ของตัวเองซะแล้วลุกขึ้นมาลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จเอง
อืม
อืม
อย่าเอาก้าวแรกของเราไปเทียบกับก้าวที่หมื่นของใครนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาฝึกมา19,000แล้วเราเพิ่งก้าวเดียวยังไม่สำเร็จ
อืม
มันยังไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ใช่
คุณลองเดินไปสัก19,000สิคะ
อือหือ
เดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จง่ายขึ้น
ใช่เก่งเองเก่งเองเดินไป
พี่เพร์ลฝากดูไอ้นี่
ดูอะไรคะ
น้ำมัน ว่าเติมฝั่งไหน
โอเคโอเค
E20 ค่ะ เต็มถังนะ ซื้อขนมให้เขาด้วย
ครับ
อ่ะ โอเค ต่อ นะคะวันนี้ถ้าเราอยากจะได้เงินหาง่ายนอกจากวิธีคิดแล้ววิธีการครูมีให้แล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนะคะคือ การเข้าใจในธุรกิจอะค่ะว่าทำแล้วมันเป็นอย่างไร
ฮะ
ตรงกดที่ตัวได้เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะลูกขอเวลาแป๊บหนึ่ง
กดเลยกดเลย
เอาไม่เปิดดูตรงนั้นให้หน่อยค่ะ กดล็อกรถ
ปลดล็อกปลดล็อกรถพี่กด นี่นี่นี่กดล็อกอยู่นู่นกด
นะคะ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนนะ คุยตากำลังเกรงไปกับเขานะคะในการหานะคะ <laughs> เครื่องเติมน้ำมันอ่ะโอเคคุณต้องเข้าใจธุรกิจก่อนว่าวันนี้ในธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกใบนี้นะหรือแม้กระทั่งคุณเป็นสาวโรงงานนะคะมันจะมีคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จคนที่สำเร็จอาจจะเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าโรงงานหรือหัวหน้าพนักงานคุมช่างเย็บผ้าอะไรก็ว่าไปดังนั้นเนี่ยวันนี้มันอยู่ที่ว่า
กดไปแล้ว
หรือแม้กระทั่งคนที่ออกไปก็ตามนะคะดังนั้นเนี่ยทุกธุรกิจเนี่ยมันมีทั้งคนสำเร็จและไม่สำเร็จ แต่วันนี้โดยทั่วไปมนุษย์โดยทั่วไป90%ค่ะมักจะเอาสายตาของเขาไปมองกับคนที่ไม่สำเร็จ แล้วก็บอกว่ามันคนไม่สำเร็จมันเยอะกว่า อ้าวใช่ค่ะคนไม่สำเร็จบนโลกนี้90%แต่คนประสบความสำเร็จ 10% แต่ 10% ของคนสำเร็จบนโลกนี้รวมรายได้กัน มีรายได้มากกว่าคนทั้งโลกรวมรายได้กันแล้วเราล่ะคะอยากจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าวันนี้ครูเองในฐานะที่ครูไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมและยากจนมาก่อนนะคะเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนข้างในล้วนๆเลยแล้วก็ยังคงขยันแล้วก็ลงมือทำจนทุกวันนี้ก็ยังลงมือทำมากๆอยู่แม้กระทั่งว่ามีเวลาน้อยเท่าไหร่ก็อยากจะเจียดเวลามาบอกพวกเรา คำว่าเงินหาง่ายมันอยู่ในหัวครูตั้งแต่ครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแล้วครูก็สอนอยู่ที่หน้าเพจครูสิตาตลอดค่ะว่าทำอย่างไรนะคะวันนี้ถ้าเราพอเราเข้าใจแล้วว่าโมเดลธุรกิจมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนประสบความสำเร็จนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงดูดมาง่ายมาก พอเราเข้าใจธุรกิจแล้วเราตัดสินใจเลยค่ะธุรกิจนี้แหละมันใช่กูตัดสินใจเป็นคนประสบความสำเร็จ เพราะคุณตัดสินใจเป็นคนประสบความสำเร็จนะ คำว่าเป็นไปไม่ได้แม่งจะออกจากพจนานุกรมของคุณเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณดูคนประสบความสำเร็จจนฉ่ำจนคุณเชื่อจนคุณใช่จนคุณ ตัดสินใจอะที่จะไปมันอย่างเดียวในวันที่ครูตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่มีพจนานุกรมครูสอนเรื่องนี้ไปย้อนดูที่หน้าเพจครูค่ะครูบอกตลอดว่าไม่มีพจนานุกรมของคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในหัวสมองของครูสิตาค่ะ เพราะครูเชื่อเสมอว่ากฎแห่งแรงดึงดูดคือกฎใหญ่ที่คนประสบความสำเร็จ100 คนของโลกแม่งรู้อะ 100 คนที่เป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกแม่งรู้เรื่องนี้กูแค่ไม่รู้ ถ้ากูรู้แล้วกูก็แค่ทำเหมือนเขาไงวันนี้ถ้าเอาสมองคุณตาออกเอาสมองสตีฟจ็อบส์ใส่ครูก็มีมันสมองแบบสตีฟจ็อบส์ครูเอาสมองครูออกครูเอาสมองมาร์คซักเกอร์เบิร์กใส่ครูก็มีสมองแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ครูเอาสมองครูออกครูเอาสมองของแจ็คมาใส่ครูก็มีสมองแบบแจ็คมา แล้วอะไรเป็นตัวกั้นให้กูไม่รวยล่ะสมองกูไงความคิดกูไงครูก็แค่เปลี่ยนค่ะครูก็อ่านหนังสือของคนประสบความสำเร็จของโลกค่ะ1 ใน 10ของโลกเป็นใครคุณ search ได้ค่ะปีนี้1 ใน 10ของโลกเป็นใครคุณไปซื้อหนังสือประวัติเขาอ่านค่ะการันตีว่าเขารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เสร็จแล้วครูก็กลั่นกรองออกมาเป็นคำสอนของให้กับครูเพราะครูลงมือทำในสิ่งที่เขาสอนค่ะ ทำไมครูจึงเชื่อว่าเงินหาง่ายเพราะคนสำเร็จของโลกโดยส่วนใหญ่ค่ะเขาไม่เคยกลัวการล้มเหลวหรือการลงทุนหรือการลงมือทำของเขาเลยเพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นจากการที่เขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเขาและเขาลุกขึ้นมาพัฒนาและไปต่อเสมอ คนที่ไม่รู้จักลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วรอคอยวาสนารอหมอดูดูดวงบอกว่ากูปีดวงขึ้นกูก็ไม่เคยขึ้นสักที เพราะคุณไม่ลุกขึ้นมาทำหรือเปล่า ดังนั้นการที่ครู บอกเราว่าเฮ้ยการที่คุณจะมีเงินเยอะมากๆเลยนะคะกับการได้ทำกับครูสิตามันเป็นเรื่องจริงค่ะ ขอบคุณจากวัน confirm นะมันเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะคนที่ทำกับครูส่วนใหญ่ก็รวยหมดนะคะ จากคนจนๆนะคะก็มาร่ำรวยหมดค่ะมันขึ้นอยู่กับเขามีวิสัยทัศน์และการฟังแบบไหนวันนี้สำเร็จแล้ววันหน้าทำไมเขาไม่สำเร็จอะครูเขายังเรียนรู้อยู่หรือเปล่า วิธีเดียวที่จะทำให้คุณล้มเหลวนะคะจากการที่ทำกับครูสิตาคือคุณไม่ได้เข้าเรียนกับครูค่ะ คุณไม่ได้เข้าสนามแม่เหล็กค่ะ หนูอยากได้ลูกเสือหนูต้องเข้าถ้ำเสือค่ะ หนูอยากประสบความสำเร็จเป็นมหาเทพออนไลน์หนูต้องเรียนกับมหาเทพออนไลน์ค่ะ วิธีเดียวที่จะทำให้คนล้มเหลวจากการทำกับครูนะคะคือ คนคนนั้นไม่ได้เข้าเรียนแค่นั้นเองค่ะไม่ได้เข้าเรียนแล้วก็ไม่ได้ทำ นึกออกไหม ความว่าล้มเหลวมันไม่มีจริงหรอกค่ะถ้าเราแม่งไม่ล้มเลิก ทันไหมดังนั้นวันนี้เงินมันหาง่ายหรือเปล่าเราต้องเก็บวิธีคิดตามที่ครูกับพี่เพอบอกเราก่อนค่ะถ้าเราเก็บได้ชีวิตเราก็ไปไกลค่ะถ้าเราเก็บไม่ได้ก็แล้วแต่เราดังนั้นถ้าอยากร่วมงานกับครูสิตาค่ะสามารถไปขอคลิปนะคะลูกศิษย์ครูดูก่อนคุณต้องเรียนมหากาพย์21 วันก่อนคุณมีทุนขึ้นมาหน่อยแค่ 3,500 ค่ะคุณเรียนปั้นลักย่า1ปั้นลักย่า2สอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริง3คอร์สนี้คุณจับกำไรหลักหมื่นหลักแสนอยู่แล้วค่ะ เรียนได้ปั๊บเก็บเงินเก็บทองค่ะลงเป็น VIP ค่ะเพื่อไปเรียนคอร์สผู้นำ หลักล้านของ TSW คุณสิตาสอนเองเห็นไหมคุณจะได้เข้ากลุ่มที่มีคุณสิตาประโยชน์มากมายค่ะเงินทุนหลักพันแต่คอร์สเรียน 70,000 80,000 เซ็นเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้คุณตัดสินใจหรือยังที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจจริงๆเงินไม่ใช่ประเด็นในการที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่เงินค่ะแต่มันเป็นวิธีคิดของคุณที่ขวางคุณอยู่หรือเปล่า เช็คตัวเองนะคะดังนั้นถ้าอยากร่วมงานกับครูสิตานะคะก็ทักไปสำหรับใครที่เข้ามาเรียนรู้สักพักแล้วแล้วยังไม่ได้อะไรเช็คตัวเองใหม่ว่าเรียนรู้แบบคนรู้แล้วหรือเรียนรู้แบบคนที่ตัดสินใจสำเร็จ คนที่เรียนรู้แบบคนตัดสินใจสำเร็จ มันสำเร็จแช่แป้งนอนมาอยู่แล้วค่ะจะทำแบบไม่มีเงื่อนไขและที่สำคัญคือเขาจะทำทันทีและถี่ถี่ถี่ด้วยถ้าคุณแค่ทำทันทีแต่บางบางบางไม่สำเร็จนะจ๊ะอยากจะประสบความสำเร็จตอนแรกโอ้โห ซื้อที่ซื้อทางมาก็ต้องหวดหญ้าหวดนะหวดดินก่อนนะถูกไหมให้มันสวยงามก่อนกว่าจะลงเสาสร้างตึกสร้างบ้าน ตอนนั้นแหละค่ะที่เราต้องออกแรงเยอะสุดคือตอนต้นดังนั้นเนี่ยคุณต้องแรงต้นนะคะอย่าเพิ่งผ่อนปลายด้วยแรงให้สุด แล้วหยุดที่คำว่าโคตรรวยค่ะ โอเคไหมอ่ะ ขออวยพรให้พวกเราทุกคนโชคดีแล้วกันไม่ต้องรีบทำก็ได้นะคะครูตาเนี่ยตอนนี้ก็ตอบ inbox ไม่ทันแล้วครูก็ขอโทษด้วยสำหรับใครก็ตามที่สนใจร่วมงานกับครูแล้วครูไม่ได้ตอบ inbox เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากครูตอบไม่ทันทั้งเฟซไลน์ TikTok ทุกอย่างตอบไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ตอบเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากร่วมงานกับครูนะคะก็สามารถสอบถามไปที่ทีมงานของครูที่มีลิงก์นะคะที่ line @TSW TeacherSita ค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว love you ค่ะ